สวัสดีจ้า มาจ้ะ ไม่ได้เจอกันนานมาก วันนี้วันหยุดนะจ๊ะเป็นวันแม่ แล้วทีเนี้ยหนูอาจจะลงคลิปไม่ใช่วันนี้ เพราะว่าหนูทำงานประจำแล้วเนาะ หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะ ก็มีหลายๆคนทักเข้ามาจากว่านิวหายไปจาก YouTube เลย หายทางทำคลิปไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณหลายๆจ้ะที่แบบว่าเป็นห่วงกัน แล้วก็ยังคอยแบบว่า สอบถามกันอยู่ว่านิวอยู่ไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หนูขอบคุณมากๆเลยจ้ะถึงนิวจะห่างหายไปจาก การทำคลิป แต่ว่า หนูก็ยังคิดถึงทุกคนเนาะ แล้วก็ยังอยากทำคลิปอยู่ แต่ว่าแค่ด้วยตัวเราทำงานประจำแล้วเราก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปแค่นั้นเองเนาะ แล้วก็ที่ทำงานก็ไม่ได้ห้ามนะ เวลาจะทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ แต่ว่า เอาจริงแล้วเวลาเราคุยกันกับเพื่อนอะ ที่ทำงานนะจ๊ะ มันเป็นคำพูดที่แบบว่า น้องๆก็แบบว่าอาจจะแบบว่าเอาไปเลียนแบบอะไรเงี้ย หนูก็เลยไม่ค่อยลง หนูก็เลยแบบคิดว่าไม่ลงคลิปที่ทำงานดีกว่า เพราะว่า มันด้วยหลายสาเหตุอะจ๊ะ ด้วยคำพูดด้วย ปัจจัยหลายๆอย่างเนาะ หนูก็เลยแบบไม่ทำดีกว่า คิดไม่ทำดีกว่า เดี๋ยวมีเวลาว่างแล้วค่อยทำค่อยลงเนาะ คลิปนี้อาจจะเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ เพราะว่านิว ถ่ายแนวตั้งเนาะ แล้วก็นิวไม่ได้ใส่ไมค์ มันก็จะไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่ วันนี้นิวซื้อจุเนื้อมาจ้ะ เป็นร้าน ประจำไปแล้ว เดี๋ยวนิวเอาแปะเขาเรียกอะไรล่ะ เดี๋ยวบอกละชื่อร้านไว้ข้างล่างเนาะ อันนี้นิวไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะ แค่เรา ซื้อเขาทุกอย่างในเนี้ย ก็คือจากร้านเขาหมดเลย 99 บาท เนาะ หนูก็แบบว่า มันเป็นร้านที่แบบว่าให้เยอะมาก แล้วก็ของสด แบบ ชอบอะชอบใจแบบสั่งผักได้ไม่อั้น แต่เสียดายเขาไม่มีใบโหระพาให้เนาะ แล้วก็อันนี้คือสตอเป็นของเหนียวเอง มาจ้ะ มาจุกัน ขออภัยสำหรับคนไม่ทานดิบเนาะ เด้งมาก เนื้อเด้งมาก เขามีให้สไบนาง มีเนื้อสด แล้วก็มีตับจ้ะ นี่ตามนี้เลย คือ 99 บาท คุ้ม แค่ตอนเดี๋ยวนิวซื้อมานานมากแล้วนิวฟิตไว้จ้ะแช่ฟิตไว้ วันนี้กินน้ำจิ้ม เปรี้ยวจ้ะมันจะมีเปรี้ยวขมสั่งได้ ถามเอารสจัดเอารสอะไรเราเขียนไปเลย แล้วพริกกระเทียมนะเขาให้เยอะมาก <coughs> ชอบรักร้านนี้เลย มันก็เหมือนเรากินก้อยนั่นแหละจ้ะ เหมือนเรากินก้อยดิบไปแหละ ใครไม่กินขออภัยด้วยจ้า เขากินกับพริกขี้หนู ถึงจะเข้ากัน แล้วก็กระเทียมกลีบเล็ก ถ้าเป็นพริกอันนี้มันจะไม่ค่อยเผ็ดแล้วก็มันจะไม่หอมเท่าพริกขี้หนู ตับ ตับหวานมาก คิดถึงจ้ะไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว พยายามจะแบบทำให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เนาะ แต่ Facebook ของเนี่ยมันมีปัญหามันยังไม่หายเลยแล้วก็ยังไม่มีทาง ทีมงาน ทีม Facebook ติดต่อมาเลยตั้งแต่คุยกับเขาเมื่อ 4-5 เดือนก่อนอะ สาเหตุที่ มีปัญหา เพราะว่ามีคนแบบไปกดแบบ เขาเรียกกดรายงานว่านิวอะเอาคลิปคนอื่นมาลง แล้วตัวนิวเองก็งงว่า นิวเอาคลิปคนอื่นมาลงตอนไหน <laughs> ไม่เข้าใจ ทุกคลิปก็มีหน้านิว นิวไม่เคยเอาคลิปใครมาลงอะหนูก็งงแล้วก็แบบมันอาจจะเป็นคนที่เขาไม่ชอบเราคนเขาที่เขาแบบเกลียดเราอย่างเงี้ยพอเราบล็อกเขาไปปุ๊บ เขาอาจจะสร้างเฟซใหม่มาเพื่อกดรายงานอะไรอย่างเงี้ยพอบล็อกไปใหม่เขาก็ทำเฟซใหม่มีนะคนที่แบบว่า ไม่ชอบอย่างเงี้ยจ้ะ คนแบบ เราแบนไปแล้วปิดกันไปแล้วอย่างเงี้ย ก็สมัครเฟซใหม่เข้ามา <laughs> งงมากคือไม่ชอบอ่ะ ก็หนูก็ บล็อกให้แล้วนะถ้าเกิดว่า ยังไม่สามารถที่จะแบบว่าบล็อกหนูได้ไม่อยากเห็นหนูอะไรเงี้ย หนูก็บล็อกให้แล้วนะว่าหนูก็บล็อกไปบล็อกเขาไปแล้วก็ประมาณว่า คือฉันบล็อกคุณให้แล้วนะคุณจะได้ไม่ต้องเห็นฉันอีกอะไรประมาณนี้แต่แบบเขาก็ไปเอาไป สมัครเฟซใหม่เพื่อจะมาด่าเราก็คือไม่เข้าใจคือไม่ชอบก็ <laughs> ออกไปเลยเงี้ยคือแบบ เอาหนูออกจากชีวิตคุณไปเลยทำไมคุณต้องตามแบบ ตามมาว่าตามมาอะไรเงี้ยไม่เข้าใจก็ไม่เคยได้ทำอะไรให้นะ ก็ กินคลิปก็เป็นของตัวเองก็ไม่ได้อะไร ก็คือบางทีบางคนน่ะก็งงนะแบบ ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรไหมจ๊ะ บล็อกแล้วก็สมัครใหม่ เพื่อมาด่าเฉยๆก็งง คือเป็นอะไรว่างเหรอ <laughs> งงมากนั่นแหละจ้ะแล้วก็ยังไม่ได้ทำคลิปนานมากก็ ส่วนใหญ่ก็จะเหลือแต่พวกพี่ๆที่แบบว่ายังคิดถึงนิวอยู่อะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์มาให้กำลังใจอะไรเงี้ยเวลานิวขายรถขายอะไรเงี้ยก็เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจจ้ะก็ขอบคุณหลายๆเลย แล้วก็เลยแบบ เราไม่ได้ลงคลิปไงก็เลยแบบยังไม่มีอะไรที่แบบว่าเขาจะติอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลย เบาๆเรื่องการโดนด่าลง <laughs> จ้ะนั่นแหละ ไปแล้วอิ่มแล้วจ้ะ แซ่บเดี๋ยวหนูแปะลิงก์เขาไม่ได้แปะลิงก์ร้านคือหนูสั่ง จากแก๊ป จากแก๊ป มันมีหลายร้านมากก็คือแบบเราลองมาทุกร้านแล้วว่ามันแบบสดไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูจะ ใส่ชื่อร้านให้อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกด้วยจ้าอยู่ในตัวเมืองนะ ถ้าเกิดว่านอกตัวเมือง ไปไม่รู้ว่าแก๊ปเขาจะไปส่งหรือเปล่าหรือว่าง่ายสะดวกเราไปซื้อจากตลาดสดๆเลยแล้วก็มาทำกินเองง่ายดีเนาะแต่อย่างนิวคือณเวลานี้คือมันไม่มีตรงไหนที่แบบสดๆแล้วไง ตรงไหนแบบ เราเคยแบบไปตลาด ส่วนมากถ้าเราจะกินจูเนี่ยจะไปตลาดห้าแยกโคกมะตูมจ้ะแต่ว่าไปที่ไรเขาแล้วร้านขายเนื้อมันมีร้านเดียวไปที่ไรก็ไม่เคยได้เจอเขาสักทีก็เลย ตัดสินใจลองหาแบบ ร้านในแก๊ปในฟู้ดดูอะไรเงี้ยจ้ะ ก็เลยเจอร้านนี้ถูกใจแล้วก็ได้ครบเลยนะได้ ผ้าคีริ้ว30 กีบ เนื้อนุ่มอร่อย ตับหวานอร่อยมากส่วนตัวเอเนี่ย30 กีบเนี่ยทำจะมีกลิ่นนิดๆเพราะว่าเป็นเครื่องในเนาะตับก็ ถ้าคนที่ไม่ชอบจริงๆมันก็จะออกมีกลิ่นนิดๆแต่ว่าถ้าเกิดสำหรับเราอะเวลากินอะมันรู้สึกหวานเนาะ นั่นเลยจ้ะไปแล้วจ้ะแซ่บๆเหมือนกันเจอกันคลิปหน้า